ตายหนึ่ง ไปตายเลย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตาย
อ๋อโหลพี่เดินไปไหนเนี่ยเอ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ ตายตายหมดตายหมด
จะตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
บนหลังคาพี่สุดดำบนหลังคา
ปิดสวยสวยสวยปิดสวย
ตายอีกตายอีก
ตายตายบนหลังคาตาย
ตัวไกลตายพี่ตัวไกลตายอีกตัว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
สวยตัวไกลอีกตัวอีกตัว
อีกตัว
สวยน้องพี่ก็สูดรูดไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวย
ชุบชุบข้างในกดตาย
มีไหมมีไหม
เฮ้
เขารอเขาดันใจเย็นใจเย็น
ไปตามมาไปตามมากลับมา
จะออกไปที่โล่งออกไปที่โล่ง
เรียบร้อยพี่ผม
โอ้เป็นล้านพี่ เป็นล้านไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห